มายด์เปิดความสัมพันธ์กับเจพัชริน ดารายุค เก้าสิบ เตียงหักและยะหย่องเซ็นใบหย่าและก็ยังเลือกต่ออีกว่าคู่นี้มือที่สามเป็นสาวไฮโซที่คบหากันมานานปีนับปีอีกทั้งก็ยังพากันออกสื่อ ไปกันงานนี้ก็ทำเอาแบบออกมานาตลอดเลยซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ให้เมียหย่าและทำเอาชาวโซเชียลถูกโยงไปคู่รักอย่างเจพัชรินกับปิ่นเกตมณีจับได้ว่าใครกันสาวคนในคนนั้นและคือถูกโยงให้ในข่าวลือทั้งที่ไฮโซหวานอย่างมายนั้นมายแพรวปริยานั้นก็สุ่มสายนั้นก็ทาดิยานั้นก็เนื่องจากที่ไม่นานนี้ก็สายมายนั้นก็ได้โพสต์คลิปใน ติ๊กต็อก เป็นคลิปที่ เฟรมที่โดยมีเจพัชรินเป็นโค้ชล่าสุดมายนั้นก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตนของตนเองแล้วว่าเห็นคนคิดกันไปกันต่างๆนานาคนแรกไม่ได้คิดอะไรจะต้องมาออกชี้แจงอะไรค่ะตอนแรกอ่ะก็กลัวคนจะคิดไปอย่างมากเถอะกระแสที่กำลังระวังมากๆค่ะแต่เหมือนว่าใน ติ๊กต็อก ทั้งโพสต์และคอมเมนต์จะไปกันใหญ่มากกว่าเดิมเลยมายก็ควรชี้แจงในส่วนของมายเองเลยก็สามีมีลูกที่น่ารักและมากๆที่รู้จักกับพี่เจไม่นานเป็นอะไรกันจากพี่ชายที่น่ารักคนหนึ่งนะคะปอก่อนแชร์ข่าวก็ อะไรที่คิดผิดอย่าให้ทุกคน ถึงแม้ความรู้สึกของครอบครัวและลูกๆของมายนะคะเพราะว่ามายรักเขาที่สุด